ไงครับ แขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย เพื่อฉลองร้านเราเปิดครบ 3 ปี วันนี้เราจะจัดงานปาร์ตี้ฉลอง แชมป์จะได้ถ้วยรางวัล 18K และเป็น VIP ของร้านเรา เรียนเชิญทุกคนเลยนะครับ ปาร์ตี้กันเถอะครับ
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ชอบชอบ
นายออกไปเต้นกับฉัน ถ้าเราชนะฉันจะปล่อยทันที
ตกลงตามนี้
แม่ก็เต้นได้ สเต็ปเนี่ย จอห์นทราโวลต้า นี่มันแดนเซอร์ชัดๆเลยเนี่ย ดาราเท้าไฟ
ฮัลโหล
นี่เมื่อกี้คุณเสี่ยโทรหาฉันบอกว่าหานายไม่เจอแต่กลับบ้านทั้งคุณโยเซฟแล้ว
ขวางเขาไว้สิ
ถ้าขวางได้ต้องโทรหานายเหรอ นี่ฉันยังหาไม่เจอเลยยังอีกนิดนึงรีบกลับมาจัดการเขาไว้ก่อน
ร้ายแรงจัง
อย่ามัวไร้สาระกลับมา โถ่
ตีลังกาได้ไหมคะ